สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวฟ้าวันใหม่นะครับ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับวันนี้คุณวิทยเยนใส่เสื้อเหลืองมานะครับ
ครับ ก็วันนี้วันจันทร์นะคุณถนอม
ตั้งใจจะมาคุยเรื่องพระโดยตรงใช่ไหมล่ะ
ไม่วันนี้วันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวครับวันไหนวันไหนก็คุยเรื่องพระได้ครับเพราะว่าเราเป็นพุทธศาสนิกชนต้องทำหน้าที่ในการ ปกป้องพุทธศาสนาหนึ่ง
นึกว่าทีมงานนัดท่านววชิระเมธีไว้คุณวิทยาเลยใส่เสื้อเหลืองเข้ามาทำรายการวันนี้
ทุกวันจันทร์ยูนิฟอร์มของผมเนี่ยคือเสื้อโปโลสีเหลืองของฟ้าวันใหม่
แหละฮะ
นะครับใส่เป็นอื่นไม่ได้ครับ
อ่า ฮะ ก็วันนี้ก็อย่างที่คุณสันติสุขคุณเบิ้ม
ครับ
นะครับได้พูดอ่านข้อมูลเล่าเรื่องให้คุณผู้ชมได้ฟังกันไปนะครับกรณี ที่เกิด ปัญหาโลกวัชชะ
อืม
แปลว่าอะไรโลกวัชชะ
โลกติเตียน
โลกติเตียน
ครับ
โลกนี้ตั้งโลกโลกทางธรรมโลกทางทางฆราวาสเนาะ
ฮะ
นะครับที่วิพากษ์วิจารณ์บทบาทของมหาเถรสมาคมแล้วก็พระภิกษุบางรูปนะครับที่มี
อืม
การกระทำหรือพฤติกรรมที่ เข้าข่ายโลกวัชชะ
ครับ
นะฮะ
ฮะครับแต่ว่าเอาเบรกสองก่อนเบรกแรกเนี่ยเราจะคุยกับท่านววัชระเมธีนะครับแต่เบรกที่สองวันนี้เนี่ยก็จะไปเรื่องของเอ่อที่มีการ
ครับ
เรียงคิวข่มขืน
ครับ
ที่
พัทยาพัทยา
พัทยานะครับ ในขณะที่หนุ่มสาวเขาพลอดรักกันบนดัด
ไม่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 มีข่าวเพราะรักเขาไปนั่งดู
เขานั่งคุยนั่งชมวิวก็ได้เอา
เออคือ เขาต้องถอนนะต้องถอนนะขออนุญาตถอนถอนนะ
อะ นั่งชม
มันเสียหายกับผู้เสียหาย
นั่งชมวิว
เออเขาบอกเขาไปชมเขาไปนั่งชมวิวอันนี้ตามข่าวชัดเจนนะ
โอเค นั่งชมวิวบนลานจอดเฮลิคอปเตอร์
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเสียหาย
อ่า โอเคครับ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 
นะครับเรื่องเรื่องเรื่องพวกนี้นะฮะคือคนที่ถูกข่มขืนเราต้องไม่ข่มขืนซ้ำครับ
โอเคครับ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 
หลายครั้งที่สื่อทำหน้าที่ข่มขืนผู้ถูกข่มขืนอีกครั้งหนึ่ง
คำว่าพลอดรักผมหมายถึงว่านั่งชมวิวคุยกันแบบตามภาษาคน
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ได้ใช่แปลความอย่างนั้นไม่ได้
คนรักกัน
อ่าก็ไปนั่งชมวิวทิวทัศน์อะไรเงี้ยนะครับ
กับแฟนอยู่
แล้วสุดท้ายก็ถูก ทรชน ใช้ได้นะทรชน
ถูกผู้ร้ายกันแล้วกันนะ
สี่คนนะครับ
ครับ
เอาปืนจี้แฟนหนุ่มแล้วก็ลากผู้หญิงไปข่มขืน
ครับ
นะครับซึ่งเรื่องนี้ผมมองเป็นปัญหาภัยสังคมเข้าข่ายมาตรา สี่สิบสี่ ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
ทำไมเป็นเรื่องความมั่นคงด้วยเหรอ
โอ้นี่มันเรื่องผมใช้กับภัยภัยสังคม
ครับ
เป็นภัยสังคมที่ มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในยุคสมัยนี้นะครับและก็การกระทำเยี่ยงนี้ที่เกิดขึ้นอยู่ก็แสดงว่าไม่เกรงกลัวต่อบาปนั้นชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ อ่า ครับ
และยิ่งไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายอีก
อ่า
นะครับจะได้คุยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบเรื่องนี้ในเขตพื้นที่โรงพักพัทยาในช่วงที่สอง
เบรกที่สองเราคุยกันเรื่องข่มขืนแฟนสาว
ครับ
เบรกแรกเราคุยกันเรื่องข่มขืนพระพุทธศาสนา และพุทธศาสนิกชน
เหรอฮะข่มขืนใจเหรอ
นะฮะ ข่มขืนจิตใจ
เหรอฮะ
ข่มขืนพระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
นะครับ
คือเรื่องนี้ก็ ทุกฉบับทุกสื่อเลยครับคุณผู้ชมในเช้าวันนี้ได้นำเสนอเรื่องนี้ดูทีวีฟังวิทยุก็พูดแต่เรื่องพระสงฆ์องค์เจ้า
ครับ ครับ
นะครับต้องยอมรับว่าผมสองคนนี้เป็นชาวพุทธนะ
ฮะ
คุณที่เยนอาจจะเป็นพุทธที่ศึกษาปฏิบัติ
พุทธแท้
แต่ผมเป็นพุทธที่ต้องยอมรับว่าไม่ได้ศึกษาไม่ได้ปฏิบัติ นะครับไม่ได้บวชนานบวชแค่เก้าวันแต่เป็นเด็กวัดเสียนานกว่าหลายปี นะครับก็ซึมซับรับรู้เกี่ยวกับหลักธรรมคำสั่งสอนอยู่บ้าง
ครับ
นะครับพระอาจารย์ผมก็ดูอยู่นะตอนนี้
ฮะ
พระครูบุญยฤทธิ์
ครับ
พระสมุนะฮะวัดหัวค่ายอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ
นะครับได้อบรมสั่งสอนมานะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเราจะคุยกับท่านววชิระเมธีหรือพระมหาวุฒิชัย วชิระเมธีนะครับผู้อำนวยการสถาบันวิมุตตยาลัยนะครับ
ครับ คือในช่วงนี้เนี่ยทีมงานประสานท่านวอแต่ท่านวออยู่ในระหว่างติดภารกิจท่านขึ้นรับกิจนิมนต์ขึ้นเทศนะครับซึ่งอีกสักครู่หลังจากที่ท่าน
อ๋อ
ลงจากธรรมาสน์แล้วเนี่ยเราก็จะได้ พูดคุยกับท่านนะครับแต่เรื่องของ
ครับครับ
พระธรรมชโยหรือเรื่องของ ธรรมภวธรรมกายเนี่ย
เอาเรื่องที่คุณ Facebook ก่อนได้ไหมท่านนั้น
เอาเอาเอาเรื่องเอาเรื่องนี้ก่อนเพราะเรื่อง Facebook เนี่ยท่านผู้ชมไปหาอ่านได้ใน Facebook ของผม
คุณ Facebook เรื่องอะไรผมยังไม่รู้เลย
วิทเยนตอนนี้ ก็ใน Facebook ก็เล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ที่เคยเข้าไปศึกษาปฏิบัติอยู่ในวัดพระธรรมกายอยู่ช่วงหนึ่งช่วงประมาณปีสามสิบเก้าถึงสี่สิบประมาณนั้น
ประมาณปีหนึ่ง
ประมาณปีเศษๆเกือบสองปี
คุณวิทเยน
เคยเข้าไปแล้วก็ตัดสินใจถอนตัวออกมา
เข้าไปด้วยความศรัทธาไปศึกษาไปปฏิบัติแล้วก็บริจาคหลักล้าน
คือคือต้องบอกอย่างนี้คุณถนอม
มีชื่อสถิตอยู่ที่
ขอ
มหาเจดีย์
ขอแก้ไขนิดนึงเข้าไปเนี่ยด้วยความสงสัยไม่ใช่ด้วยความศรัทธาด้วยความสงสัยเพราะว่าเอางั้นตามที่เขียนใน
เอาสงสัยก่อน เหรอฮะ
Facebook ก็แล้วกัน
ฮะ
คือเข้าไปด้วยความสงสัยในเอ่อเรื่องสองประการคือเรื่องประการแรกเนี่ยเข้าไปด้วยความสงสัยใน เอ่อว่าทำไมนะเพื่อนเราคนที่เรารู้จักหลายๆคนซึ่งเป็น เอ่อคนที่จบการศึกษาจากแพทยศาสตร์วิศวะ เอ่อกรรมศาสตร์จากสายวิทยาศาสตร์หลายคนจบการศึกษาดีๆ เข้าไป ศึกษาปฏิบัติธรรมในวัดธรรมกาย แล้วก็อุทิศตัวอย่างแบบทุ่มเทอย่างสุดกายสุดใจ
ครับ
บางคนเนี่ยถึงขั้น บวชแล้วประกาศตัวว่าจะบวชไม่สึก แล้วก็เข้าไปด้วยความสงสัยว่ามีอะไรเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว มีอะไรที่ทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยเขาประกาศสละ ส่วนที่เหลือของชีวิตเนี่ยให้กับพุทธศาสนาได้ เพราะว่าในฐานะที่เป็น
อืม
ลูกผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
ฮะ
การที่จะบวชได้ตลอดชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมาก ต้องมีบุญบารมีสั่งสมมามากพอ
ตกลงเข้าไปด้วยความสงสัย
นะครับ นั่นคือสงสัยประการที่หนึ่งสงสัยประการที่สองก็คือด้วยการที่อ่านหนังสือธรรมะของหลวงพ่อหลวงพี่หลายๆรูปเนี่ย
ฮะ อย่าเล่ายาวนะเอาสั้นๆนะ
ก็เลยรู้สึกว่าระหว่างที่รอท่านวอไง
เอามา
ก็เลยรู้สึกว่า
จะได้ถามหลายเรื่องหน่อย
ทำไมมันต่างกันทำไมมีอะไรที่ต่างกันอันไหนเนี่ยคือพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้ากันแน่ธรรมกายเขาสอนอะไรสันติอโศกสอนอะไรก็อยากจะเรียนรู้เนี่ย
อืม ครับ
ก็เข้าไปด้วยตัวเอง
ที่สุดแล้วธรรมกายสอนอะไร
คือพอเข้าไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ค้นพบอันดับแรกเนี่ย เขาวิธีการสอนของเขาเนี่ยคือสอนเอาวิชาธรรมกายก่อนก็คือการปฏิบัติสมาธิ
ฮะ
นะครับซึ่งวิธีการปฏิบัติสมาธิของคนเนี่ยทุกคนอ่ะพออยู่จิตใจสงบจิตใจนิ่งเนี่ยมันจะพบกับความสุข
อันนี้ก็ดีนี่
มันเป็นสิ่งที่ดีสิ่งหนึ่งคือพอพบกับความสุขแล้วปุ๊บแต่สิ่งที่ไม่ดีก็คือเมื่อเขาพบกับความสุขแล้วเนี่ย
อ่า
เขาเกิดความรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือมรรคผลคือหนทางสู่การพ้นทุกข์
ครับ
แต่ว่าเท่านี้มันยังไม่พอเมื่อเกิดความศรัทธา ในขณะที่คนที่สั่งสอนเนี่ยแทนที่จะให้ปัญญากับเขาเนี่ยกลับทำให้ศรัทธาเนี่ยมันกลายเป็นโมหะหรือเป็นความลุ่มหลง
ฮะ
ด้วยการทำให้ยึดติดกับสุขของสมาธิยึดติดกับสุขของสิ่งที่เพิ่งค้นพบ แล้วก็บอกว่าเนี่ยมันคือมรรคผลคือนิพพานแล้วก็
อืม
ทำให้ศรัทธาเนี่ยมันกลายเป็นโมหะ ก็คือความลุ่มหลงแล้วก็เอาหากินกับสิ่งเหล่านี้
ครับ
หากินกับสิ่งเหล่านี้ที่สำคัญเนี่ยสิ่งที่เข้าไปแล้วมีคำถามตลอดเวลาก็คือว่าทำไมสิ่งที่เขาสอนเนี่ยมันต่างกับสิ่งที่เราเรียนรู้มาตลอดชีวิตที่ว่าปรินิพพานเนี่ย คือพระพุทธเจ้าทรงปรินิพพานไปแล้วก็คือทรง หลุดจากพ้นจากวัฏสงสารไปแล้วคือการเกิดแก่เจ็บตายไม่เอ่อไม่มีตัวตนต่อไปแล้ว
ครับเกิดแก่เจ็บตาย ครับ
นะครับหรือเรียกว่าอนัตตาแต่สิ่งที่วัดธรรมกายสอนนี่กับตรงข้ามพระพุทธเจ้าเหมือนยังมีอยู่มีการขึ้นไปพบพระพุทธเจ้าขึ้นไปถวายข้าวพระพุทธเจ้า
อืม
ในอายตนะนิพพาน
ครับ
คำว่าอายตนะนิพพานของวัดธรรมกายกลายเป็นที่ที่สถิตหรือที่ที่ประทับของพระพุทธเจ้า
ครับ
หลาย <coughs> ร้อยหลายพันพระองค์จนกระทั่ง นับพระองค์ไม่ถ้วน อันนั้นก็คือความรู้สึกว่ามันขัดกับพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงสิ่งที่เราเรียนรู้มาเนี่ยมันตรงกันข้ามนั่นคือสองสิ่งแต่สิ่งที่ค้นพบก็คือว่าเอาคำคำถามในคำตอบ
ครับ ฮะ
ที่คำตอบในคำถามที่สงสัยที่เข้าไปก็คือหนึ่ง เหตุที่คนไปบวชที่นั่นเนี่ยเขาบวชแล้วเขาพร้อมอุทิศ ชีวิตเนี่ยเพราะว่าในโลกที่วุ่นวายสับสนเนี่ยเขาอาจจะมีความรู้มีการศึกษามีฐานะดี มีเครื่องยึดเหนี่ยวทางวัตถุมีบ้านมีรถ แต่เขาไม่มีเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ
อืม
เมื่อเข้าไปนั้นแล้วเนี่ยเขานึกว่าแนวทางปฏิบัติของวัดธรรมกายเนี่ยคือหนทางสู่มรรคผลนิพพาน
ครับ
รู้สึกว่านั่นคือหนทางยึดเหนี่ยวจิตใจได้เนี่ยเขาก็ยึดเอาไว้เหนี่ยวเอาไว้ ในขณะเดียวกันเนี่ยทางวัดเองก็หากินกับโลโก้ของศาสนาพุทธหากินกับองค์พระพุทธเจ้า
อืม
ทำให้พระพุทธเจ้ากลายเป็นมีตัวตนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยที่เราเรียนรู้มาเนี่ย พระพุทธเจ้าไม่มีตัวตนพระพุทธเจ้าเป็นอนัตตาไปแล้ว
ครับ
ก็คือทรงเสด็จดับขันดับขันคือหมดแล้วปรินิพพานไปแล้ว
อ่ะงั้นสรุปประเด็นที่คุณเล่ายาวเนี่ยนะก็คือว่าหนึ่งเข้าไปด้วยความสงสัยไปปฏิบัติ
ในสองประการแล้วก็ได้คำตอบ
จนกระทั่งไปเจอว่าหลักธรรมคำสั่งสอนของเขาเกี่ยวกับการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าซึ่งปรินิพพานแปลว่าสงบหรือเย็น คือจบหมดแล้วไม่เกิดแล้วถูกไหมนะครับแต่กลับสอนว่ายังมีพระพุทธเจ้าอยู่ซึ่ง ธรรมชโยก็บอกว่าเคยไปเฝ้าพระพุทธเจ้า
เออ
ไปถวายอาหารพระพุทธเจ้า
มีพิธีถวายณขณะนั้นณขณะนี้ผมไม่ทราบมีหรือเปล่าพิธีถวายข้าวพระพุทธเจ้าเนี่ยมีทุกสัปดาห์
ฮะ อ่า
นะครับซึ่ง
ก็แสดงพระพุทธเจ้ายังอยู่
ก็ก็มีการพูดชัดเจนแม้แต่ในปัจจุบันนี้ถ้าไปดูในใน YouTube ของ ดี เอ็ม ซี ใช่ไหมของ
ฮะ
ของ ทีวีของวัดธรรมกายก็ยังมีการพูดถึงอายตนะนิพพานอยู่
อืม
ที่ว่าเป็นที่อยู่ที่ประทับของพระพุทธเจ้านับพระองค์ไม่ถ้วน
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้เป็นการบิดเบือนพระธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าซึ่งผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ย มันร้ายแรงกว่าเรื่องการการโกง หรือรับเงินบริจาคที่ ที่เบียดเบียนหรือคดโกงชาวบ้านมาอีก
ตกลงเป็นการบิดเบือนพระธรรมคำสั่งสอนอย่างนั้นแหละ
เป็นการบิดเบือนพระธรรมคำสอนครับเป็นการ
อ่ะโอเคเอาประเด็นนี้นะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งทำไมต้องเป็นหลวงพ่อสด ที่วัดธรรมกาย
คือ วัดหลวงพ่อหลวงพ่อธรรมชโยกับแม่ชีจันทร์ขนนกยูงพระทัตตชีโว มาจากการบวชจากที่วัดปากน้ำศึกษา
วัดปากน้ำภาษีเจริญ
ศึกษาการนั่งสมาธิแบบ วิชาแบบธรรมกายมา
ครับ
นะครับก็นำมาเผยแผ่ต่อ อย่างที่บอกแต่ว่า <coughs> ไม่ว่าจะนั่งวิธีไหนก็ตามเนี่ยนะครับ
แม่ยังไม่ตอบว่าแล้วหลวงพ่อสดยังเข้ามายังไง
ก็เป็นลูกศิษย์ไงทั้ง ทั้งทั้งสามท่านเนี่ยเป็นเป็นลูกศิษย์แม่ชีจันทร์ขนนกยูงเนี่ยหรืออุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเนี่ย
ซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว
ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเป็นลูกศิษย์ตรงของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ
ตั้งแต่ท่านยังอยู่
<coughs> ตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่
อืม
นะครับแต่ว่าถ้า
แล้ววิชาธรรมกายนี้ เกิดจาก หลวงพ่อสด
คือในถ้าตามคำสอนของของวัดธรรมกายเนี่ยนะครับวิชาธรรมกายเนี่ยหลวงพ่อสดวัดปากน้ำเนี่ยเป็นผู้ค้นพบ
ฮะ
แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นวิชาที่หายสาบสูญไปตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วก็มาค้นพบโดยหลวงพ่อสด
อืม
วัดปากน้ำ
ซึ่งจริงไม่จริงไม่รู้เพราะหลวงพ่อไม่อยู่แล้ว
นะ คือลักษณะของวิชาธรรมกายก็คืออุบายหนึ่งในการทำจิตให้นิ่ง
ฮะ
ด้วยการที่นั่งสมาธิแล้วก็ ภาวนาเมื่อหายใจเข้าภาวนาสัมมาหายใจออกภาวนาอรหัง
ครับ
นึกถึง จิตที่อยู่ที่นึกถึงที่ศูนย์กลางกายมีดวงแก้วปรากฏที่ศูนย์กลางกายมีองค์พระข้างในองค์พระที่ศูนย์กลางกายขององค์พระ มีดวงแก้วมีองค์พระซ้อนอยู่ในองค์พระซ้อนซ้อนทีนี้จิตใจคนเนี่ยปกติมันจะวุ่นวายสับสนมันเหมือนลิงอ่ะที่มันวิ่งอยู่ถ้าเกิดเรามีเชือกมามัด
ฮะ
เราผูกไว้กับหลัก อาจจะสงบนิ่งขึ้นแต่นี่คือผูกไว้กับหลักถึงสองอันก็คือหายใจเข้าออกอยู่ที่สมาธิที่หายใจเข้าสัมมาหายใจออกอรหัง
อืม ในขณะที่คุณเข้าไป
อีกจุดหนึ่งเนี่ยคือที่ศูนย์กลางกาย
ฮะในขณะที่คุณเข้าไปเนี่ยแล้วคุณออกมา ด้วย เหตุผลที่ออกคือสรุปง่ายๆ
เหตุผลที่ออกมาคือได้คำตอบในสองคำถามที่ตั้งไง
หนึ่ง
คำถามแรกก็คือที่ว่าทำไมคนหนึ่งเข้าไปแล้วพร้อมอุทิศชีวิต
ครับ
ลุ่มหลงกับวัดธรรมกายขนาดนั้น
คำตอบคือ
คำตอบคือเพราะว่าคนเราที่อยู่ในโลกแห่งความวุ่นวายเนี่ยไม่มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ครับ
และเขาก็ถูกเอ่อและเขาก็ถูกเรียกได้ว่าถูกหากินเอาโลโก้ของพระเจ้าเนี่ยมาหากินมาหากินกับความศรัทธา
อืม
เชื่อจนกระทั่งคำว่าศรัทธาศรัทธาเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันต้องคู่กับปัญญาคือถ้ามีศรัทธาแล้วไม่มีปัญญามาไตร่ตรองเนี่ย
ครับ จะกลายเป็น
สุดท้ายศรัทธามันจะเป็นความลุ่มหลงหรือเรียกว่าโมหะ
อ่า
เมื่อกลายเป็นโมหะคราวนี้มันถูกชักจูงไปสู่สิ่งที่ผิดๆได้ง่าย
อ่ะ สอง
นะครับ
สอง
สองก็คือว่าคำคำถามที่ว่าทำไมพระธรรมคำสั่งสอนหรือหนังสือธรรมะของพระ
สองก็ที่ถาม
หลายๆรูปเนี่ยมันต่างกัน
สองที่ถามคุณว่าที่ออกมานี่เมื่อกี้คำตอบหนึ่งคำตอบสองที่ออกมา
คำตอบก็คือว่าที่ต่างกันเนี่ยจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย พระธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้าเนี่ย
ฮะ
ไม่มีอะไรที่ต่างกันแต่ว่า พระธรรมคำสั่งสอนแท้ๆของพระเจ้าเนี่ย เป็นของพระเจ้าเท่านั้นอะไรก็ตามที่ไม่ใช่หนทางสู่การพ้นทุกข์
ฮะ
อะไรก็ตามที่ไม่ใช่หนทางสู่การหลุดพ้นเนี่ย ไม่ใช่พระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แปลความว่าบิดเบือน
ก็คือแปลความก็พบแล้วว่าสิ่งที่เขาเขียนมาในในในหนังสือฝั่งของธรรมกายเนี่ย
ครับ
ไม่ตรงกับพระธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้า
บิดเบือนไหม
บิดเบือนครับ
อ่าหนึ่งสองเหตุผลที่คุณวิทยาออกมาแล้วก็มีคำถามต่อคำถามที่สามว่าแล้วทำไมเพื่อนหรือคนอื่นถึงไปต่อได้และอยู่ได้
ก็เพราะเขายังอยู่ในโมหะไง ยังอยู่ในความลุ่มหลงยังไม่เอาปัญญาเข้ามาไตร่ตรองจนกระทั่งโมหะเนี่ยมันลดระดับลงมา
อืม ครับ
นะครับเราก็ยังถูกชักจูงอยู่ยังถูกยังถูกครอบงำอยู่นะครับคือจะถ้าเข้าไปตรงนั้นเราไม่รู้จักใช้สติไม่รู้จักใช้ปัญญาไตร่ตรอง
ฮะ ครับ
ง่ายนะครับที่จะที่จะหลุดเข้าไปอยู่ตรงนั้นเพราะว่า
อ่ะขอขอต้าไว้ก่อน เรียนตกลงข้อกติกากับคุณผู้ชมก่อนวันนี้ผมขอสัมภาษณ์คุณวิทเยน
เอากลายเป็นสมาธิผมแล้วเหรอ
ฮะเพราะว่าท่านวอติดเทศนาอยู่นะครับค่อนข้างยาวนะครับเพราะงั้นก็ขอความรู้จากคุณวิทเยนนะครับ
ครับ
แล้วก็ช่วย ผมจะถามสั้นตอบสั้นด้วยนะจะได้ถามเยอะ
มันต้องอธิบายคุณผู้ชมรู้เรื่อง
ตอบเยอะ อย่าอย่าเล่ายาวเล่ายาวแล้วฟังฟังยากนะฮะเอ่อเมื่อกี้ได้สองคำถามแล้วนะแล้วก็
ไม่นี่คือสองคำถามหลักที่ผมทำให้ทำไมผมเข้าวัดธรรมกายแล้วทำไมถึงออกมา
เออใช่ใช่สองคำถามหลักแล้ว นะครับทีนี้ก็ถามต่อว่า เอ่อเข้าไปแล้วปฏิบัติแล้วผมใช้คำผมใช้คำเองนะว่า ผิดหวังกับกับแนวทางและก็คำสั่งสอนที่ไม่ตรงตามหลักพระธรรมวินัย พอพอพออย่างนี้พอสรุปพอได้ไหมพอได้ไหม
เออต้อง ต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่ได้ออกมาด้วยความผิดหวังนะออกมาด้วยความยินดีที่ตัวเองเนี่ยได้รู้แล้ว
อืม
ออกมาด้วยความยินดีว่าเราได้เราได้รู้แล้วว่าเมื่อเราเข้าไปเนี่ยเราได้คำตอบสองคำถามเมื่อสักครู่ที่บอกแล้ว
คิดเอาเองไหม
ไม่ครับเพราะว่าเข้าไปเนี่ยเรารู้เลยว่าเป็นยังไงแล้วก็มันได้เห็นได้ประจักษ์แล้วก็สะดุดกับคำสอนหลายๆอันนะ <coughs> ในวัดธรรมกายอย่างเช่น
ฮะ
<coughs> บอกว่าให้ปิดบัญชีทางโลกมาเปิดบัญชีทางธรรมแปลว่าเพราะคุณถนอมมีบัญชีอยู่ไปปิดบัญชีธนาคารแล้วเงินมาบริจาคซะ
เปิด ครับ นี่คือบัญชีเงินฝากจริงๆใช่ไหม
บัญชีเงินฝากจริงๆให้มาเปิดเปิดบัญชีทางธรรมหมายถึงว่าให้มาทำบุญ แล้วในขณะที่ผมเข้าไปเนี่ยเป็นช่วงที่เป็นช่วงที่ตอนนั้นเนี่ยทางวัดกำลังพยายามอย่างเต็มที่ที่จะ
เออ ครับ
ที่จะสร้างเจดีย์ธรรมกายให้สำเร็จนึกออกเจดีย์ธรรมกายไหมยังไม่เสร็จเพิ่งเริ่มก่อสร้างตอนนั้นเนี่ยก็มีการระดมเงินถ้าคุณถนอมจำได้ระดมเงินคนละ
ตอนนั้นยังไม่เสร็จ
หนึ่งหมื่น บาท
ฮะ
ถ้าคุณถนอมบริจาค หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยจะสามารถที่จะมีชื่อบนองค์พระที่ประดิษฐานอยู่รอบเจดีย์ธรรมกายจำนวนหนึ่งล้านองค์
ครับ
องค์ละ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือเจดีย์
วัด วัดก็รวยบริษัทอีเวนต์ต่างๆที่ไปทำพวกนี้ก็รวยกันไปตามๆกันอืม
แล้วเจดีย์นี่มีความใหญ่มากนะคุณถนอมเจดีย์คุณถนอมเคยเห็นเจดีย์ที่
ฮะ เคยเห็นเคยไปอยู่
ที่มีรัศมีหนึ่งตารางกิโลเมตรมา
ใหญ่มาก
หนึ่งตารางกิโลเมตรอ่ะแปลว่าคุณถนอมจะเดินสี่ด้านเนี่ยคุณถนอมจะใช้เวลาเดินทั้งหมดสี่กิโลเมตรอ่ะ
อ่า
ใหญ่มากแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเนื่องจากจะต้องระดมทุนจำนวนมากคำคำหนึ่งที่ได้ยินจากแม้จากจากปากของหลวงพ่อธรรมชโยเองที่พูดกับลูกศิษย์นะ
ฮะ ครับ ฮะ
คือคำว่าไม่ได้ไม่มีไม่มีไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาให้ได้
ไม่ได้
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไม่ได้
ไม่มีไม่ได้
ไม่ได้ต้องเอาให้ได้
ไม่ได้ต้องเอาไว้ได้
แปลว่า
คืออะไร
แปลว่าถ้าสมมติคุณถนอม
เขากำลังบอกให้ให้ให้ได้อะไร
ถ้าสมมติคุณถนอมอยากจะทำบุญให้ได้องค์พระสักรูปหนึ่งราคา หนึ่งหมื่น บาทคุณถนอมไม่มีเงินเนี่ย
ฮะ
คุณถนอม ต้องคิดเสมอว่าไม่ได้ไม่มี
ต้องได้
ไม่มีไม่ได้ต้องไปหามาให้ได้ ถ้าไม่ได้ต้องเอาให้ได้
อืม
อันนี้มันรุนแรงขนาดไหนรุนแรงขนาดที่คนที่เชื่อเนี่ย
ถ้าเชิญชวนว่าเอาอย่างที่คุณบอกว่ากำลังบอกชวนผมให้ไปทำบุญถูกไหม
อืม
บริจาคทรัพย์หนึ่งหมื่นบาท
แล้วคุณหอมบอกว่าคุณหอมมีตังค์ไม่พอ
นะครับ ผมไม่มีตังค์
นะแล้วคุณหอมแต่คุณหอมมีความศรัทธามากเลยนะ
อ่า
นั่งสมาธิแล้วเกิดความสุขเกิดเห็นดวงแก้วขึ้นที่ศูนย์กลาง
อ่าหลวงตาวิทเยนจะบอกว่าไงต่อ
ขึ้นที่ศูนย์กลางกายเนี่ยแล้วหลวงไม่ใช่เนี่ยหลวงพ่อในวัดธรรมกายบอกคุณถนอมว่า
ฮะ
ถ้ามีศรัทธาแรงกล้ามีความตั้งใจจริงแล้วต่อพุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้ไม่มีไม่มีไม่ได้
ฮะ มันต้องได้
ไม่ได้ต้องเอาให้ได้
ต้องเอาให้ได้
เพราะเมื่อคุณถนอมเกิดความลุ่มหลงตรงนั้นเนี่ย
ฮะ
สุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้น พระท่านไม่ได้บอกหรอกว่าให้คุณถนอมไปเบียดเบียนคนอื่นเข้ามาไม่
ไปชิงทรัพย์เข้ามา
ไม่ได้บอกหรอกว่าให้คุณถนอมเนี่ย
ไปยักยอกทรัพย์ของครอบครัวสามีหรือภรรยามา
ไปยักยอก ไปเบียดบังอ่ะค่าอาหารลูกมา
ฮะ
แต่เมื่อคุณถนอมคิดว่าไม่ได้ต้องเอาให้ได้เนี่ย
อืม
สุดท้ายสิ่งที่มันเกิดขึ้นและสิ่งที่ผมอยู่ในวัดแล้วเห็นจริงเนี่ยก็คือ เห็นคนที่เบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนผู้อื่น
ครับ
เอาเงินมาบริจาคทรัพย์
ไม่ได้ไม่มีไม่มีไม่ได้และต้องเอาไว้ได้ที่สุดแล้วคุณตอบตรงนะบอกคุณผู้ชมเรานะ บริจาคให้วัดธรรมกายไปเท่าไหร่
คือตอนนั้นเนี่ยคือผมก็ไม่ได้ถึงขั้นเบียดเบียนตัวเองนะครับเพราะ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ช่วงนั้นเนี่ยกลับมาต้องเล่าก่อนว่ากลับมาเริ่มทำธุรกิจส่วนตัว
จากที่ว่าเพื่อให้ได้เพื่อเพื่อว่าให้มันได้เนี่ยบริจาคไปเท่าไหร่
มีธุรกิจส่วนตัว ณตอนนั้นเนี่ยมีคนมาชักชวนผมญาติกันเนี่ยนะชักชวนผมให้บริจาคหนึ่งล้านบาท
ฮะ
เพื่อสร้างองค์พระที่อยู่บนยอดพระ โอ้ยอด
แขนตกเลยหนึ่งล้านเนี่ย
ยอดเจดีย์ตอนที่บริจาคเนี่ยคิดจริงๆว่า
ฮะ
จะบริจาคดีหรือมันเยอะขนาดนี้แต่สุดท้ายสิ่งที่คิดและตัดสินใจบริจาคก็คือว่า
ฮะ
เอาวะลองวัดใจตัวเอง
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปตรงนั้น
เดี๋ยวดิ เอาเดี๋ยวดิวินาทีที่ผมตัดสินใจตรงนั้นคือ
อย่าไปถึงไกลไปกันนั้นแต่ผมถามคุณก่อน
จะบอกว่าเมื่อเดี๋ยวอันนี้มันสำคัญ
ถามว่าคุณมีเงินเยอะมากพอที่บอกเฮ้ยล้านหนึ่งนิดเดียวหรือไงอ่ะ
ตอนนี้สำคัญสิ่งที่ตัดสินใจตรงนั้นนี่เพราะว่าการเราคิดอยู่ในใจว่าการทำบุญคือการให้
อืม
การให้ที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน
ฮะ
เมื่อตัดสินใจจะทำบุญจะให้แล้วเนี่ย ต้องเป็นจำนวนที่ทำให้เราไม่รู้สึกเสียดาย
อืม
ที่ให้เพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยก็ตัดสินใจ
แสดงเราก็ต้องมีเงินแล้วก็พอมากพอที่จะ
คือจะบอกว่าจนถึงทุกวันนี้เนี่ย
ไม่เสียดายด้วยอ่ะ
ผมก็ไม่เสียดายนะถึงแม้ว่าให้ไปแล้วไม่รู้ว่าเขาเงินเราไปทำอะไรแต่อย่างน้อยๆณวินาทีที่ให้เนี่ยให้ด้วยใจบริสุทธิ์
ฮะ ฮะ อืม
ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน
ให้เพราะคำพูดที่ว่านั้นไป
ไม่ใช่แล้วก็อันตอนที่ให้ผมบอกผมตัดสินใจให้เนี่ยเพราะว่าผมต้องการจะวัดใจตัวเองว่า
ได้ไม่มีไม่ได้อะไร
ให้ได้ไหม
เสียสละได้ไหม
ตัดใจได้ไหม แล้วเงินที่ได้มาในการให้ก็เป็นเงินที่ได้มาโดยบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นถึงแม้ทุกวันนี้เขาจะเอาเงินเอาไปทำอะไรก็ก็ตามเนี่ย
ครับ ฮะ
แต่เมื่อการให้ให้ด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์และเงินที่บริสุทธิ์แล้วเนี่ย
ครับ
ผมก็ถือว่าผมได้ให้ไปละ
ตอนนั้นได้ให้ด้วยด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ด้วยเชื่อมั่นและศรัทธาในหลักคำสอน
มีมีคำถามนะไม่ถึงขนาดนี้ครับ
เอาเอาเอาตรงนี้ก่อนเพราะว่าถ้าถ้าคุณถ้าคุณวอกแวกไม่มั่นใจสงสัยหรือหวาดระแวงในธรรมคำสั่งสอนไอ้การจะตัดสินใจบริจาคก็คงจะ
คือ
จะไม่บริจาคแต่ว่าด้วยความที่ศรัทธาตอนนั้นยังไม่เจอคำว่ายังไม่เป็นโมหะลุ่มหลงถูกไหม ถึงบริจาคไปหนึ่งล้านบาท
คือตอนระหว่างที่อยู่ที่ที่ฝึกปฏิบัติอยู่ที่วัดธรรมกายนะคุณถนอมความรู้สึกคิดมีอยู่ตลอดเวลาว่าเดี๋ยวนะอย่าเพิ่ง
ฮะ วันแรกวันวันแรกไปจนถึงวันที่คุณบริจาคเนี่ยคุณ
คุณอย่าเพิ่งคุณชอบขัดผมเล่าจัง
ไม่ดิคุณต้องตอบตามที่ผมถาม
ให้ผมเล่าให้มันลื่นไหลก่อน
คุณจะตอบตามที่คุณอยากเล่าแต่ผมต้องคุณตอบตามที่ผมอยากถามผมดูเวลาอยู่นะเดี๋ยวเวลาหมดผมไม่ได้ขายของนะอันนี้คุณต้องวันนี้คุณมาเป็นแขกผมนะเออตกลงกติกากันก่อน
อ่ะ
ตอบตามที่ถามก่อนนะหลวงพี่ ว่าตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปด้วยความสงสัยถึงวันที่บริจาคหนึ่งล้านเนี่ย เวลานานได้
น่าจะประมาณไม่นานนะครับประมาณ หกเจ็ด เดือนมั้ง
หกเจ็ดเดือน
เดี๋ยวจะต้องบอกอธิบายคุณถนอมนิดนึงเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เข้าใจว่าพอเข้าไปปุ๊บเราสะดุดกับคำถามสะดุดกับคำถามที่ถามตัวเองตลอดเวลาว่า
ฮะ อืม ฮะ
ทำไมสิ่งที่เขาสั่งสอนเนี่ยมันไม่ตรงพระพุทธศาสนาแล้วผมไม่ถอนตัวออกมาทันที
อืม
ทำไมถึงอยู่เป็นปี ก็จะ
เอาแล้วไปรู้ตอนไหนอะ
ก็จะบอกว่าเราสงสัยมาตลอดนั่นแหละแต่สิ่งที่เรายังไม่ถอนทันทีเนี่ยเพราะรู้สึกว่าอย่างน้อยๆรู้สึกว่านะอย่างน้อยๆเขาก็สอนให้คนเป็นคนดีอย่างน้อยรู้สึกว่าเขาก็สอนให้คนปฏิบัติตามศีลห้า
อืม อ่าเห็นด้วย
คนที่เข้าวัดตรงนั้นเนี่ยเขาไม่ผิดศีลห้าแน่นอน
ฮะ
แต่สิ่งที่พบหลังจากนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าได้เห็นคนเบียดเบียนเงินของคนอื่นมาเบียดเบียนเงินของตัวเองมาเบียดเบียนเงินของครอบครัวตัวเองมาบริจาคเนี่ย
ครับ
ทำให้รู้สึกว่าถึงแม้เขาจะละบาปอย่างชัดๆไม่ว่าจะเป็นบาปในการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ได้บาปในการผิดศีลห้าแบบชัดๆได้เนี่ย
อืม ฮะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยเขากำลังสั่งสมสิ่งที่ผมอยากจะเรียกว่าบาปอย่างละเอียด
ศีล
เขากำลังสะสมสิ่งที่เรียกว่าความโลภในบุญเมื่อมีความโลภในบุญมีความเชื่ออย่างนั้นแล้วก็มีความ
ฮะ
โลภในบุญเนี่ยมันน่ากลัวกว่าเพราะเขากำลังทำบาป
พื้นพื้นฐานเขาศีลนี่ครบไหม สองร้อยยี่สิบเจ็ด
เออ
ครบไหม
อันนี้ผมไม่ทราบอันนี้ผมไม่ทราบก็ไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้นะว่าว่าครบไหมแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่าคนที่ไปบวชเออคนที่ทำบุญหรือคนที่เริ่มเริ่มสั่งสมความโลภในบุญเนี่ย
อืม อืม
ผมว่ามันน่ากลัวกว่ากว่านะเพราะเขากำลังเกิดเขากำลังทำบาปโดยที่เขาคิดว่าบาปที่เขาทำเนี่ยเป็นบุญ
ผมว่าตรงนี้ดี ผมว่าดีที่คุณพูดประเด็นตรงนี้ขึ้นมาก็คือว่าผมก็พูดหลายครั้งนะเวลาพูดถึงวัดธรรมกายเนี่ยพูดถึงหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยผมบอกผมก็เคยเคยไปอยู่ครั้งหนึ่ง แล้วก็ก็เคยดูทีวีดาวดาวเทียมดาวธรรมของธรรมกายแล้วผมก็เวลาเวลาถ้าได้ดูแล้วก็ดูนานๆเหมือนกันเพราะเขามีรูปมีอะไรประกอบใช่ไหมฮะหลวงพ่อก็พูดนะจ๊ะนะจ๊ะก็น่าฟัง ก็ทำให้รู้สึกเขาก็สอนดีนี่อ่ะถ้างั้นกลับมาที่หลักที่คุณพูดมาทุกครั้งนี้ว่าเอออย่างน้อยที่สุดเขาก็สอนให้คนทำดีอ่ะ แล้วก็ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตยึดถือหลักศีลห้าอย่างน้อยเป็นพื้นฐานถูกไหม
แต่มันน่ากลัวกว่าไงที่ผมพูดเมื่อกี้
อ่ะตรงนี้ตรงนี้ขั้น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 ต้นนี่ก็ผมว่าก็ดีนะก็ไม่มีไม่ใช่สำนักไหนที่ทำให้คนแบบเป็นโอมชินริเกียวหรือว่าเป็นลัทธิอะไรที่มันทำให้เป็นภัยสังคมแต่พอมาขั้นสุดขึ้นมาแล้วพอคนปฏิบัติในขั้นนี้ได้พอมาขั้นสุดปั๊บมันมีอะไร
ขั้นสุดคืออะไร
ขั้นสุดที่คุณบอกว่ามันกลายเป็นว่าเอาพระพุทธศาสนามาหากินนะ
คือคือจะบอกว่าคือ คือคนเหล่านี้เนี่ยพอถูกชักจูงเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยเขาอาจจะละบาปอย่างอย่างอย่างคร่าวๆหรือบาปอย่างหยาบๆได้
ฮะ ครับ
แต่เขาเกิดบาปอย่างละเอียดขึ้นมาในใจไง เขาไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ยเป็นการเป็นความโลภ
อืม
โลภในบุญ เป็นความหวังเป็นกิเลสที่อยากจะ <coughs> มีวิมานบนบนสวงสวรรค์ที่รอเขาอยู่มีการพูดถึงขั้นว่าคนที่ทำบุญมากมายมหาศาลเนี่ย
ฮะ
มีวิมานรอเขาอยู่แล้วบนสวรรค์นะมีข้าทาสบริวารรอรับใช้เขาอยู่นะเมื่อถึงเวลาที่เขาไปอย่างนั้น
อย่างนั้นเลย แล้วลูกแก้วอยู่ตรงไหน
ซึ่ง ไม่รู้การมันเป็นสัญลักษณ์เป็นเป็นเป็นกุศโลบายที่จะให้คนมีสมาธิอยู่ในศูนย์กลางกาย
อันนั้นเป็นวิธีการสอน
นะครับเป็นวิธีการสอนแต่ทีนี้
อืม
สิ่งที่เราผมจะบอกว่าสิ่งที่เรากำลังพูดกันอยู่นี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องการรับเงินโจรรับเงินที่คนอื่นคอร์รัปชันมาเนี่ย
ฮะ
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ชาวพุทธตระหนักว่ามันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆเนี่ยคือการบิดเบือนคำสอนของพระพุทธศาสนา การเอาพระพุทธเจ้ามาหากินเพราะอย่างที่บอกว่าพอบอกว่าพระพุทธเจ้ายังอยู่ในอายตนะนิพพานเนี่ย
ฮะ
มันเท่ากับเป็นการสร้างพระพุทธเจ้าขึ้นมาเพื่อใช้ในการหากิน
อืม
กำลังหากินกับพระองค์ท่าน
คนสร้างพระนี่พระพุทธเจ้าหากินไหม
เพราะ สิ่งที่มัน ผิดมากที่สุดเนี่ยคือการบิดเบือนคำสอนของพระองค์ท่าน
อืม
การทำให้คนเนี่ย ไม่หลุดพ้นการทำให้คนรู้สึกว่า โลกนี้เนี่ยยังมี ทางแห่งการหลุดพ้นเนี่ยก็คือกลายเป็นว่า
ฮะ
<coughs> เรื่องคำว่าอนัตตาเนี่ยไม่มีแล้วกลายเป็นเรื่องของอัตตา
อัตตาคือ
อัตตาคือตัวตนเพราะพระพุทธเจ้าก็ยังมีตัวตนอยู่ในอายตนะนิพพาน
อนัตตาคือ
อนัตตาคือความไม่มีตัวตน
คือคือเออตรงนี้พอมันชัดก็คือว่าที่ตอนนั้นที่เป็นข่าวดังมาก
เพราะตรงนี้ที่ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องใหญ่กว่าที่เรา
ที่สอนบอกว่า อนัตตากับ
อัตตา
อัตตาตกลงธรรมกายสอนว่าให้มีมีอัตตาอย่างนั้นแหละ
คือธรรมกายบอกว่าพระพุทธเจ้ายังมียังมีตัวตนอยู่ในอายตนะนิพพาน
อืม
ละอยู่เป็นอยู่นับองค์ไม่ถ้วนอยู่ในอายตนะนิพพาน
ฮะ
เพราะฉะนั้น มันมันตรงข้ามกับสิ่งที่เราเรียนมันบิดเบือนบิดเบือน
คุณคิดเอาเองหรือเปล่าหรือเขาสอนอย่างนี้จริงๆ
เขาสอนครับไปดู YouTube เขาก็ได้มีพูดถึงพระพุทธเจ้าใน ในอายตนะนิพพานมีอยู่นับพระองค์ไม่ถ้วน
อ่านี่ก็พิสูจน์ได้ว่าคุณวิทยเยนไม่ได้พูดเอาเอง
เพราะฉะนั้นการที่ การที่จะกลับมาบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยยังมีพระองค์อยู่ในอายตนะนิพพานเนี่ย
ฮะ
เป็นการดึงพระพุทธเจ้ากลับมาจากการปรินิพพานกลับมาให้เขาหากินนะ ผมว่าอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ที่ชาวพุทธเนี่ย ควรจะตระหนักมากกว่าเรื่องของการรับเงินโจรรับเงิน ทุจริตคอร์รัปชันจากสหกรณ์คลองจันทน์อีก
อีกคำถามนึง เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวเราพักกันนะครับช่วงหน้าจะได้ติดตามเรื่องอื่นต่อคุณถนอม
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ ยังถามไม่จบแล้วคุณบอกแล้วอย่าเล่าเรื่องแล้วเล่าไม่จบผมไม่ลงจากรถบอกให้ขออีกสองนาทีสองนาทีนะ ถามว่า เราจะสังเกตว่าลูกศิษย์ลูกหาของวัดพระธรรมกายเนี่ย ส่วนใหญ่นะผมใช้คำนี้ได้เปล่าไม่รู้คุณตอบผมได้ว่าส่วนใหญ่เป็นคนมีสถานะ เป็นนักธุรกิจมีเงิน
คือเขาก็มีทั้งคนที่ทุ่มเงินนะแต่คนที่ทุ่มกายก็มี หลายคนที่ไปเป็นอุบาสิกาไปเป็นอุบาสกรับใช้อยู่ในวัดพระธรรมกายอย่างทุ่มกายถวายชีวิตก็มี
ฮะ เขาศรัทธาหรือว่าเพราะมันมีผลประโยชน์ร่วม
ผมว่ามีทั้งสองอย่างมีทั้งคนที่ศรัทธาแล้วก็ มีทั้งที่ศรัทธาจริงๆนะครับศรัทธาแบบที่เข้าไป
ศรัทธาและมีผลประโยชน์ร่วมหรือศรัทธาอย่างเดียวหรือประโยชน์ร่วมอย่างเดียว
แล้วลุ่มหลง อย่างนี้ อ่ะมีทั้งคนที่ศรัทธาจริงๆ
ฮะ
ไม่ใช่จริงศรัทธาจนลุ่มหลงจริงๆเราก็ไปอยู่ตรงนั้นยังโงหัวไม่ขึ้น
อืม ฮะ
แล้วคนที่ผลประโยชน์ร่วมก็มีคุณเคยได้ยิน เจ้าของธุรกิจดังที่เป็นธุรกิจจัดสรรไหม
ฮะ
รอบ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 ๆพระธรรมกายเขามีเขามีคอนโดธรรมด้วยนะ เขาขายคอนโดให้กับผู้ไปปฏิบัติธรรมตรงนั้น
อืม ไปอยู่ที่นั่น
ไปอยู่รอบๆบริเวณนั้น
แล้วก็เข้าไปปฏิบัติแล้วก็กลับมานอนที่นี่
อ่ะผมเพราะว่ามันก็มีทั้งคนที่ได้ประโยชน์แบบต่างตอบแทนนั่นแหละ
อืม
นะครับ
ครับก็คุณผู้ชมก็ใช้
รายละเอียด
ใช้ฟังคุณวิทยเยนแล้วก็ใช้หลักกาลามสูตรของพระพุทธเจ้านะครับในการพิจารณา
รายละเอียดถ้าจะลงลึกนะครับแล้วไม่ถูกคุณถนอมถามให้สะดุดเนี่ยก็ไปไปอ่านเดี๋ยวดิ
โอ้ยคุณจะมานั่งเล่าโดยที่ผมสงสัยผมไม่ยอมหรอก
ไปอ่านใน Facebook ผมได้ผมเขียนรายละเอียดไว้ค่อนข้างยาวใน Facebook
เออ คุณเล่ายาวแล้วฟังเข้าใจยากเวลาคุณพูดอ่ะผมก็เลยต้องถามให้คุณตอบแบบเข้าใจง่ายๆนี่แหละ
Facebook เขียนมาเข้าใจง่ายเลยไปอ่านใน
แล้วคุณเล่าอะไรไปบ้างจำได้ไหมเนี่ย
Facebook ได้ ได้
อ่ะโอเคเอา
อ่ะ พักกันสักครู่ครับ
ยังไม่ขายของเหรอ
ก็ก่อนพักไงคุณถนอม
เดี๋ยวแขกจะแขกอย่าพูดดิผมขายเองวันนี้มาเป็นแขกนั่งเฉย
<laughs> อ่ะขายเลยขายเลยเนาะ
ๆแย่คุณวิทยเยน ก็ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้านะครับมีสินค้าให้กับคุณผู้ชมได้ช่วยสนับสนุนพวกเรากลับมาเพิ่มเติมให้ในช่วงต่อไปซึ่งจะได้คุยกับทางพันตำรวจเอกอนุกูลปรีดายุทธนะครับท่านเป็นพนักงานสอบสวนผู้ทรงคุณวุฒิสภ.เมืองพัทยานะครับกับกรณีที่ทรชนสี่คนได้เอาอาวุธจี้บังคับหญิงสาวไปข่มขืนกระทำชำเรานะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นภัยสังคมที่น่ารังเกียจมากๆนะครับช่วงหน้าจะได้กลับมาติดตามครับ
ครับ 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 คุณไม่ขายละเอียดเลยเนี่ยครีมอาบน้ำแชมพูครีมนวดต้องขายด้วย
ฮะ บอกเลยว่ามาขายให้ช่วงหน้า
เชิญชวนด้วยนะครับ
ฮะ
ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ครับ
ครับ